รอยยิ้มฉันก็หายไปทันทีค่ะ มารอบนี้นะคะ ขอเอาคืนแล้วกันใส่ไป500ปังโอ้โหขอเคมาลูก เคมา เคมาโอ้โห6 3เด้งดอกนี้เป็นไง
6 แต้ม
เอาคืนจ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมไพ่ป๊อกเด้งกับอีแล Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะจ๊ะพกทุนมาที่565 บาทค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สนามขั้นกลางนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าเกมไพ่ป๊อกเด้งก็คือเกมไพ่ที่สุดคลาสสิกที่เล่นกันตั้งแต่บ้านทุ่งยันห้างหรูเลย รอบแรกมาก็5แต้มเลยทุกคนค่ะ
5 แต้ม
กติกาการเล่นเกมไพ่ป๊อกเด้งง่ายมากๆนะคะ แจกไพ่คนละ2ใบเท่านั้นนะคะ รวมแต้มใครใกล้9มากที่สุดนะคะ ก็คือป๊อกเด้งนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็เตรียมป๊อกตายไปเลยจ้า <laughs> เอ้ยขอขอบ โชว์อ้าวสวยงามทุกคนค่ะโอ้โห
Straight
มาถึงก็ได้ straight ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แยกแหม่มคิงเอ็ดนะคะ และที่โหดกว่าป๊อกเด้งนะคะ ก็คือป๊อกเด้ง2เด้งนะคะ ที่ไม่ใช่ชื่อวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ แต่เป็นแต้มที่กินเรียบจ้ะ <laughs> อ้าวรอบนี้ก็ป๊อกเก้าไปเลยจ้าสวยงาม
ไพ่ 9
โอเคมาลุ้นไพ่กันต่อทุกคนค่ะ ลุ้นไพ่กันต่อ มากำไรขึ้นมา1,400แหละ มารอบนี้ใส่ไป2หรือ5ดีวะอ่ะ2ไปก่อนละกัน โชว์โอ้โห7แต้มอยากลุ้น8 9 10อะ6 7 8 9 10จัวไปอ้ายไม่น่าเลยโอ้โหโดน5
2 แต้ม
3เด้งไป โอ้โห แล้วเพื่อนข้างๆก็โชว์ไพ่ straight ไปเลย รอยยิ้มฉันก็หายไปทันทีค่ะ มารอบนี้นะคะ ขอเอาคืนแล้วกันใส่ไป500ปังโอ้โหขอเคมาลูก เคมา เคมาโอ้โห6 3เด้งดอกนี้เป็นไง
6 แต้ม
เอาคืนจ้า ขอคืนจ้า ขอคืนค่ะ มารอบต่อไปอ่ะ มา ใส่ไปอีก500เลย โชว์โอ้โห3แต้ม ดึงไพ่ที่3มา โอ้โห7แต้ม
7 แต้ม
เอาเจ้ามือ5แต้มทุกคนค่ะ สวยงาม มารอบนี้ทุกคนค่ะ ใส่ไปอีก200ไป5ไป5ไป อุ้ย4แต้มขอดึง5ละกัน โอ้โหเท่าเดิมเจ้ามือบอดไปดิ
4แต้ม
อ้าวเจ้ามือ3แต้มไปค่ะทุกคนค่ะ สวยงามจ้ารอบนี้บวกมาอีก475ทุนแค่500เท่านั้นเองทุกคนก็สามารถเล่นไพ่ป๊อกเด้งได้แล้วนะคะน้องเคยทำคลิปรีวิวทุน200ไปอยู่นะคะสำหรับใครที่ทุนน้อยนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นที่ทุน100 200ได้เลย ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น @dm79 โอ้โหดอกนี้
5 แต้ม
รอยยิ้มที่หายไป คิดว่าจะได้ซะแล้ว มารอบนี้ไปทุกคนค่ะ ใส่ไป500เลย
0 แต้ม
โอ้โห เจ้ามือป๊อก8โอ้โห มา ใส่ไปอีก507เด้งสวยงามวันรอบนี้ไม่จั่วค่ะไม่จั่วนะจ๊ะ
7 แต้ม
7เด้งสวยๆโอ้โหถ้าเราจั่วเราได้2หลามเข้าเลยนะ9หลัง3เด้งเลยนะคะอุ้ย2 3 4ดิไพ่ straight เลย มากำไรถือว่าฉ่ำๆทุกคน 2,300 รอบนี้ใส่ไปอีก500ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมไพ่ป๊อกเด้งที่น้องเล่นอยู่นะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วย
9แต้ม
เจ้ามือเลียงทุกคนค่ะ straight ไป โดนไปเลย3เท่า มา รอบนี้ใส่ไป500เลย โอ้โห2แต้ม โชว์9แต้มใส่หน้ามันไป
9 แต้ม
โอ้โหเอาคืนจ้าขอเอาคืนค่ะ มารอบนี้ใส่ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ 1,000 ปังป๊อกเก้า2 เด้งสวยงามค่ะ
ไพ่ 9
อ้าวเจ้ามือ8แต้มดีนะคะที่ป๊อกเก้า มาทุกคนรอบนี้รอบสุดท้ายนะคะเราจะใส่ไปที่ 1,000 นะคะรอบนี้รอบสุดท้ายนะจ๊ะขอตั้งนะโม3จบทุกคน มารอบสุดท้ายยังดีกว่า 200ไปก่อน
ไพ่ 8
มือลั่นใส่ไป200อ่ะ ว่าจะรอบสุดท้ายไป1,000อ่ะทุกคนมารอบนี้แหละ เมื่อกี้เสียวๆอ่ะ มารอบนี้รอบสุดท้ายไปเลยละกันทุกคนค่ะรอบนี้รอบสุดท้ายไปเลยละกันใส่ไปที่ 1,000 นะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยว้ายบอด โอ้โห2แต้ม
2 แต้ม
เอาเจ้ามือแต้มเดียวทุกคนค่ะเฉียดฉิวเหมือนควายขวิดเลยอ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยค่ะบ๊ายบายจ้า